ที่นี่คือวัดภูมโนรมย์ จังหวัดมุกดาหารนะครับ ใกล้ตัวเมืองมากแค่ 5 กิโลเท่านั้น แต่บรรยากาศดีเกินคาด อลังเกินคาด จุดเด่นของวัดนี้นะครับ ก็คือปู่ศรีมุกดานะครับ พญานาคขนาดยักษ์สูง 20 เมตร ยาว 122 เมตร สีฟ้าอมเขียววิบวับอลังการสุดๆ คือเราเนี่ยก็ต้องจอดรถไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็เดินขึ้นมา เราจะไปไหว้ปู่ศรีมุกดากันก่อนนะครับ เดินตามทางเข้ามาเนี่ยก็จะเจอริบบิ้นสีแดงติดตามทางมากมายเลยนะครับ ไปรับชุดกราบไหว้มาได้เลย แล้วก็นี่ครับ เดินเข้ามาไหว้ตามปกติตามขั้นตอนที่เขาเขียนเอาไว้ จุดธูปจุดเทียนดูเลขดูอะไรก็แล้วแต่ท่านนะครับ หลังจากนั้นครับเราก็จะทำการเดินลอดตัวปู่ศรีมุกดานะครับ มีจุดกำหนดไว้ชัดเจนเดินง่ายๆไม่ยากนะครับ เดินเสร็จแล้วก็ชมวิวชมอะไรเนี่ยครับ รอยพระพุทธบาทก็มีนะครับ เดินกันให้หนำใจไปเลย เสร็จแล้วอย่าลืมขึ้นไปสักการะพระธาตุภูมโนรมย์ด้วยนะครับ ต้องเดินออกมาจากที่เก่าแล้วก็เดินขึ้นมาจะเจอแบบนี้ สามารถสักการะได้ตามความสะดวก บอกเลยว่าที่นี่เป็นวัดที่บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ถ้ามีโอกาสได้มาจังหวัดมุกดาหารอย่าลืมมานะครับ ที่วัดภูมโนรมย์แห่งนี้นะครับ ตั้งอยู่ตำบลนาศรีนวล อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร